โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการยิงที่จะทำให้เราติด critical ทุกนัดครับผม นั่นหมายความว่าโจมตีโดน 100% แถมแรงด้วย สืบเนื่องมาจาก perk ตัวนี้ครับ เป็นสาย AGI ครับ Agility ล่างสุดเลย การโจมตีของคุณจะเป็น critical เมื่อโจมตีเป้าหมายที่ 4 และเป้าหมายต่อๆไปนะครับ ในโหมด VATS ก็คือ 3 เป้าแรกจะไม่ crit แต่ว่าเป้า 4 5 6 7 8 9 10 จะ crit ครับผม แต่ในกรณีนี้ก็คือ ถ้า ยิงเป้าที่ 1 นะครับ 2 แล้วก็ 3 แล้วก็ 4 พอ 4 crit ปั๊บเราวนมาเป้าที่ 1 2 3 มันก็ยัง crit ต่อนะครับ งั้นก็ เดี๋ยว ไปดูกัน พอดีผมสะกดรอยตามไอ้พวกนี้มานะครับ มันมีจำนวนมาก ดังนั้นก็เหมาะที่จะเป็นเป้าซ้อมยิง โอเคนะครับ เริ่มเลย นี่ครับ เป้าที่ 1 นะครับ เป้าที่ 1 หัวนะครับ เป้าที่ 2 หัว เป้าที่ 3 เป็นอะไรดี ลำตัว เป้าที่ 4 ครับ เป้าที่ 4 นี่ก็จะคลิกแล้วนะครับ คลิก 100% แล้ว เป้าที่ 5 คลิกครับ เป้าที่ 6 ครับ critical เป้าที่ 7 ก็ critical ครับผม มาลองดูเลยนะครับ วิธีบังคับ critical ก็คือกด space bar นะครับ เมื่อสักครู่นี้ในเป้าที่1 2 3 ผมไม่ได้ใช้นี่นะ ผมไม่ได้ใช้คำสั่ง space bar แบบ manual นะครับ ก็คือมันจะเป็นการยิงปกติไป ดังนั้น 3 เป้าแรกเนี่ย โอกาสพลาดมันก็จะยังมีอยู่ แต่เป้าอื่นก็คือโดนหมด ดังนั้นวิธีการที่เราจะ ใช้ เป้าที่1 2 3 ให้มันโดน 100% ก็คือเราต้องบังคับ critical ด้วยนะครับ ซึ่งผมได้อธิบายไปก่อนหน้านี้แล้วในคลิป ที่ยิงโดน 100% ด้วย critical นะครับ งั้นก็ประมาณนี้แหละครับคลิป บอกว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมกัน พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ